เก็บถึงตอนกลับบ้าน
ได้ เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ไม่ มันอยู่ในหลัง
ยังไงอ่ะ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยว
เขาทำยังไม่เป็น
Happy birthday เอา ร้องไห้
รถแกของรถ
ฮะ
อยู่ไหนนะ
ไปเรียกเอิงเอยมาสิเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จหรือยังพี่เอยบอสไปเรียกพี่เอยมาสิ
Happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday.
แม่ขอเป่าหน่อยขอเป่า
ได้เอามาช่วยกัน เย้ เดี๋ยวเอาขึ้นมา
ไม่เคยห้ามเป่า
โอเค รอบนี้ของบอสนะ
Happy birthday to you.
รับ Happy birthday
Happy birthday to you.
สองคนเลย Happy birthday ให้น้องบอก
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday Happy birthday to you.
เป่าเลย
Hey.
เย้
เย้
ตนไม่งอแงเข้าแม่แล้วนะได้ 7 ขวบแล้วนะ
บอสกินอันนี้ได้นะบอสสามารถกินอันนี้ได้ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ทำให้เอาบอสวางตรงนี้
ปีเดี๋ยวปีนี้มีแค่
แม่สีฟ้า
ปีนี้มีแค่ชิ้นเดียวนะคะโอเคไหมอันนี้ อย่างเดียว
คืออะไรอ่ะ
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อด้วยลูกขอบคุณพ่อด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพ่อด้วยค่ะ โอเค
แกะก็แกะ
ด้วย อะไรเนี่ย
แหลมแก้ว
เป็นอะไรก็ไม่เป็น
ยังไงลูก เอา ร้องไห้ บอสก็เก่งของเราทำได้แล้ว เราเก็บเงินครบสำเร็จแล้ว
ไว้กับแม่ก่อนกับแม่ก่อน
แทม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  งงอยู่งงอยู่ แทม ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
อ่า
อุ้ยขึ้นไว้ขึ้นสวรรค์แล้ว
ใช่แล้วต้องมันจะได้ไม่แน่นเกิน
อ๋อ
เวลามันอยู่นี่
ทำยังไงอ่ะ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยว
เขาทำยังไม่เป็น ได้กว่า
ไม่เหมือนกันบอสก็หลวมแต่พี่เอ๋ยแน่นกว่า
ตัดติดรอย
เอาก่อนเดี๋ยวแม่อุ้ย บอสเดี๋ยวนาฬิกา แต่บอสยังเอาไปโรงเรียนไม่ได้นะคะครูคะ
ทำไมอะ
เออครูยังไม่ให้เอาไปลูก
แต่ของเอิร์ธเขาก็เอาไปไม่ได้จนกว่าเขาจะเก็บถึงตอนกลับบ้าน
ได้ เดี๋ยวแม่ต้อง